นั่งดูพระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกเนี่ยฮะสวยงามมากครับตอนนี้ลม โอ้บรรยายไม่ถูกนะครับเราได้ สัมผัสแบบกลิ่นไอธรรมชาติแบบนี้นะฮะสุดยอดเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เขาน้อยนะฮะแต่เป็นเขาน้อยที่บ้านรวมไทยนะครับ บรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะตอนนี้นะ นะครับ ด้านหน้าที่เราจะไปคือเป็นความลับนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าความลับที่จะพาไปคืออะไรนะครับเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะ ตามผมมาแล้วครับจะได้รู้ว่าเป็นเป็นอะไรครับต้องตามผมมานะครับไม่บอกด้วย ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในนี้นะครับว่าเขามีอะไรนะฮะท่านผู้ชม ดูทางด้านนี้โอ้โหเมฆสีวันนี้นะครับ พระอาทิตย์กับเมฆที่สวยงามมากนะครับก็คือหมู่บ้านลงไทยหมู่บ้านย่านซื่อหมู่บ้านยางชุมนะครับเขาจะมีแบบพระอาทิตย์ตกตรงหลังเขานะฮะก็คือ จะสวยไม่ซ้ำวันเลยนะครับวันหนึ่งเขาจะมีสวยแบบทีละแบบนะฮะทีละแบบนั่นก็คือเป็นห้างนั่งกัน ช้างมั้งปะนะฮะแถวชาวไร่นะฮะ แต่เราจะไปทางด้านนี้กันนะครับ ส่วนทางด้านนี้สวยมากครับทางซ้ายผมซ้ายมือผมนะฮะทางนี้เลยนะครับ สวยงามครับ ทางก็จะเป็นลูกลูกลังหิน นะฮะ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นะฮะเหมือนจะเป็นกระต๊อบเป็นกันหนามเป็นห้างอะไรประมาณนี้นะที่เขาชาวไร่นะครับเขาไว้เฝ้านะฮะ แบบว่าเฝ้าไร่เงี้ยแต่ต้องอยู่ยกสูงหน่อยเพราะว่าอาจจะมีพวกช้างพวกกระทิงมาได้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ ผมได้ขออนุญาตเจ้าของที่แล้วนะที่เข้ามาดูเนี่ยฮะ อ๋อเวลาเขาเฝ้าสวนมะม่วงอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเป็นแบบ อย่างนี้เลยขึ้นมาดู ก็แข็งแรงอยู่ครับก็ข้างบนก็จะมีแบบที่นอนนะครับนอนสำหรับ ไว้นอนเลยนะฮะประมาณนี้เลยขอโทษนะครับ นะขออนุญาตเจ้าของนะครับนี่ประมาณนี้เลย ก็จะมีห้องแบ่งเป็นสองห้องนะครับ สวยงามครับ แต่อาจจะไม่เห็นวิวนะเพราะต้นมะม่วงอ่ะเขาจะปิดวิวหมดนะฮะ บ้างนะครับเจ้าของเขาว่าบ้างนะบางทีก็มีพวกช้างนะฮะที่เข้ามาทางนี้นะพวกกระทิงนะ มากินมะม่วงกินอะไรเงี้ยกระทิงก็เข้ามาก็มีนะครับ ตรงนั้นเนี่ยแต่ว่าต้องมาเป็นจังหวะนะฮะบางทีอ่ะ อ่าบางครั้งก็มีมาบางครั้งก็ไม่มีนะครับเป็นจังหวะนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ดันไปทางโซนอุทยานนะครับไม่ให้มายุ่งทางชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ สวยงามครับ อ๋อเขาเอาเอาน้ำฝนนะฮะลองไว้ใช้ยามคับขันนะฮะลองกับ โอ่งใส่โอ่งนะฮะ เวลาน้ำฝนตกมาก็ใส่ไว้ในโอ่งนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่อยู่ตรงกับ ชายเขาเลยนะฮะเข้าไปแบบติดเขาแล้วเป็นสวนยางสวนมะม่วงเขานะฮะ อยู่ติดเลยนะครับ หญ้านี่น่าจะฉีดนะลองดูแล้ว อ้ายชื่นใจขอพักแป๊บ นะครับณเวลานี้นะครับโอ้โหบรรยากาศนี่โคตรสดชื่นเลยครับผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากนะฮะนั่งดูพระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกเนี่ยฮะ สวยงามมากครับตอนนี้ลม โอ้บรรยายไม่ถูกนะครับเราได้ สัมผัสแบบกลิ่นไอธรรมชาติแบบนี้นะฮะสุดยอดเลยนะครับดูลมดู ครบวงจรนะครับบ้านลมไทยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ สวยงามครับ เป็นไงครับ สดชื่น